แผนก Marketing และภายใต้ Marketing ก็จะอยู่ใน Affiliate Marketing อีกทีหนึ่งและใน Affiliate Marketing เราจะดูแลพวก Partner ที่จะมีหลาย ๆ Influencer ในมือของเขา Start the day with looking at data ก็คือเราจะต้องดูว่า Partner เจ้านี้ performance ร่วงหรือเปล่าร่วงเพราะอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มาอยู่กับ Alice นะครับ Alice ก็เป็นเพื่อนเราตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ที่ BBA จุฬาด้วยกันเนาะก็อยากจะให้ Alice แนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยละกัน
ชื่อ Alice นะคะ แล้วก็เราเรียนจบ BBA จุฬารุ่นที่ 20 Major International Business ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ Shopee Shopee ก็จะเป็น e-commerce platform
อยากจะให้ Alice ช่วยเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยก็ได้ว่า Affiliate Marketing เนี่ยมันคืออะไร
สมมติว่ามาร์คเป็น KOL ท่านหนึ่ง และมาร์คซื้อสินค้านี้ แล้วก็รู้สึกว่าเออสินค้านี้ดีจัง ฉันอยากจะโพสต์ ฉันอยากจะแนะนำเพื่อนให้ซื้อสินค้านี้ มาร์คก็เขียนโพสต์ใน Facebook รูปภาพ description แล้วก็โพสต์ลิงก์เข้าไปในตัวโพสต์ของ Facebook พอมีคนเห็น แล้วก็คิดว่าโอ้สินค้านี้น่าสนใจจัง เพื่อนๆมาร์คก็อาจจะกดซื้อสินค้านี้ผ่านลิงก์ของมาร์ค มาร์คก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น และมันก็จะเป็นโมเดลที่ค่อนข้าง win-win ผู้ขายจะได้ยอดออเดอร์ influencer ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น เป็น performance marketing ที่ค่อนข้าง effective trackable แล้วก็มันสามารถช่วยให้ผู้ขายดูว่าสินค้าไหนขายดี แพลตฟอร์มไหน work influencer ประเภทไหน work มากที่สุดกับสินค้าสิ่งนี้ ใน affiliate marketing มันก็จะมีหลายโมเดล อย่างเช่น cost per sale cost per action แล้วก็ cost per lead ส่วนมากในไทยเราจะเห็น cost per sale ก็คือทุกครั้งที่มีคนซื้อของผ่านลิงก์ influencer ก็จะได้ค่า commission CPA กับ CPL ก็จะเป็น cost per action cost per lead ก็จะมีพวกกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดแอป influencer ก็จะได้ค่า commission หรือไม่ก็ cost per lead ลูกค้ามีการกรอกข้อมูลผ่านลิงก์อย่างเช่นลงทะเบียนไปดู property หรือคอนโด อันนี้ก็จะเป็น cost per lead ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ภายใต้ affiliate marketing ซึ่งอยู่ภายใต้ performance marketing อีกชั้นหนึ่ง
งานที่อยู่ทำอ่ะอยู่ทำอะไรบ้างอะ Alice
ที่ Shopee เราจะอยู่ในแผนก Marketing และภายใต้ Marketing ก็จะอยู่ใน Affiliate Marketing อีกทีหนึ่งและใน Affiliate Marketing เราจะดูแลพวก Partner ที่จะมีหลาย ๆ Influencer ในมือของเขา KOL A อาจจะอยู่ภายใต้ Partner Apple เราก็จะดูแล Partner Apple ประมาณนี้ ถ้าพูดง่าย ๆ มันก็จะเป็น KOL Affiliate Marketing Agency เราทำงานกับ Agency ที่อยู่ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ก็จะมีประเทศเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย มีซาอุดิอาระเบียด้วย แล้วก็มีนอร์เวย์ด้วย เราไม่ค่อยดีลกับ KOL โดยตรง แต่เราจะดีลกับเอเจนซี่ที่ดูแล KOL เราจะไม่สามารถรู้ว่าเอเจนซี่ ถือใครบ้าง เพราะว่าเขาก็อยากจะเก็บความลับของเขา เพราะว่าเราอาจจะดึง influencer มาทำกับเราโดยตรง ใช่ มันก็จะเป็น challenge อย่างหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเหมือนว่าเรากำลัง working blind เพราะว่าเราไม่รู้ KOL ของเขาคือใครบ้าง แล้วก็ product ไหนเราจะเสนอยังไง มันก็จะมีหลาย ๆ challenge ในทุกๆวันของการทำงานกับพวก partner
งานที่อยู่ทำ day to day อย่างเงี้ยอยู่ทำอะไรบ้าง
Start the day with looking at data ก็คือเราจะต้องดูว่า partner เจ้านี้ performance ร่วงหรือเปล่า ร่วงเพราะอะไร นอกจากนั้นก็จะมี set up weekly meeting กับแต่ละ partner เขาควรทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเติบโตยอด order เขาควรทำยังไงบ้างให้ KOL โปรโมทมากขึ้นกับเขา
อยากถาม Alice หน่อยว่าทำไมถึงอยู่เลือกที่จะมาทำงาน Affiliate Marketing ที่เนี่ย Alice
งานแรกของเราจะเป็น startup ที่เป็น Affiliate Marketing Agency จากฮ่องกง เราสมัครเข้างานนี้เพราะว่าเราเห็นว่ามันน่าสนใจ มันแปลกดี และมันเป็น startup และเราเป็นเด็กจบใหม่ คนที่สัมภาษณ์เราเขาเป็น manager เขามี vision ที่ดี แล้วเรารู้สึกว่าเราจะเติบโตในมือของเขา Affiliate Marketing ในก็คือปี 2019 มันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับตลาดไทย เราเห็นว่าอันนี้เป็น challenge อย่างหนึ่งที่น่าท้าทาย น่าทำ เราก็เลยเลือกที่จะทำบริษัทนี้ ในบริษัทก็มีแค่ 3 คนรวมเราด้วย เราสร้างทุกอย่างกับมือตัวเองอะ create pitch deck company deck ทุกอย่างเป็นภาษาไทย แล้วก็เริ่ม grow partner base ออกมา ก็คือเราต้องไป pitch partner ไป groom partner ให้ทำกับเรา คอยดูแลเขาให้ทำ affiliate marketing ต่อๆไป ซึ่งมันค่อนข้างยาก เพราะว่าช่วงนั้นคนคิดว่า affiliate marketing มันคือเว็บพนันหรือเปล่า มันคือ scammer หรือเปล่า มันคืออะไรประมาณนี้ ต้องคอยคิดวิธีที่จะ convince เขาให้มาทำ affiliate marketing และหลังจากนั้น Shopee ติดต่อหาเรา เราตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ Shopee เพราะว่าจะ explore corporate life มากขึ้น
อยากถาม Alice หน่อยละกันว่า Affiliate Marketing กับ KOL อย่างเงี้ยมันเหมือนกันไหม Alice
Key Opinion Leader ก็คล้ายๆ Influencer Influencer เขาก็มีรายได้หลาย ๆ แบบ เช่น เขาอาจจะรับโพสต์1โพสต์ 5,000 บาท หรือไม่ก็รับ Product แล้วก็โพสต์ฟรีให้กับทางแบรนด์ Affiliate Marketing ก็เราสามารถใช้สินค้าที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็โพสต์ขึ้นไป แล้วก็เราสามารถสร้างรายได้กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันเป็น passive income มันเป็น performance marketing ให้ข้อมูลกับทั้งแบรนด์และก็ influencer ว่าอะไรควรปรับปรุงยังไงบ้าง
อยากถาม Alice หน่อยว่าการทำงานที่ Shopee เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปทำงานต่างประเทศได้ไหม Alice ถ้าจะทำในด้าน Affiliate Marketing
เราคิดว่าคนเรามีโอกาสเสมอ เพียงแค่ว่าเราจะไปหามันหรือเปล่า Shopee ก็เป็นบริษัทที่มี name ที่ดี หลาย ๆ ประเทศก็มี Shopee อย่างเช่นมีบราซิล เวียดนาม มาเลเซีย almost all of Southeast Asia เราก็เลยคิดว่าเราสามารถสมัครงานต่างประเทศได้ จริง ๆ ใน Shopee ก็มีโอกาสให้ transfer เรื่อย ๆ เพียงแค่ว่ามันมี availability หรือเปล่า และฝั่งนู้นเขาจะรับอยู่หรือเปล่า
ถาม Alice หน่อยว่ามันมี skill อะไรบ้างที่มันใช้สำหรับงานเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill
Hard skill คือ Data แน่นอน You also need to be very creative อันนี้ก็จะเป็น soft skill เพราะว่า you จะเจอปัญหาทุกวัน และ you ก็ต้องคิด solution ใหม่ทุกวัน เพราะว่าแต่ละปัญหาแต่ละ challenge มันไม่เหมือนกัน และเราก็จะต้องคอย adapt ไปเรื่อยๆ presentation skills อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ เพราะว่า you จะต้องคุยกับ influencer you จะต้องคุยกับแบรนด์ you จะต้องคุยกับ internal ของบริษัท และก็ต้อง maintain relationship กับ partner ด้วย
คนที่ไม่ได้เรียนจบแบบ business school มาสามารถทำงานนี้ได้ไหม Alice?
จริง ๆ เราคิดว่าใคร ๆ ก็ทำได้ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปทำงานที่แรกที่เป็นสตาร์ตอัพที่มีแค่ 3 คน แต่ละคนจบจากคนละดีกรีเลย ถ้าเกิดว่า you มี passion อะ you สามารถทำสิ่งนี้ได้
มันมีสิ่งอะไรบ้างที่ you ประทับใจในตัวเนื้องาน แล้วก็รวมถึง culture ใน Shopee?
ตัวเนื้องานเราคิดว่าเราชอบที่แต่ละวันมันมีส่วนหนึ่งที่ routine แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่มี new challenges เรื่อยๆ มัน I feel like it keeps me fresh ประมาณนี้ เพราะว่าเราก็จะมี routine work ที่ทำเหมือนกันทุกวัน แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วเราก็จะใช้สมองในการคิดว่าแบบควรทำอะไรบ้าง ควรแก้ปัญหายังไงบ้าง มันมีหลาย ๆ อย่างที่สามารถทำให้เราโตขึ้นใน Shopee ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทำให้เราชอบบรรยากาศ workplace environment ของ Shopee เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่ Shopee และเราโต ทั้งเพื่อนร่วมงาน Manager คือทุกอย่างมัน support growth ทุกคนพร้อมที่จะ support กันและกัน
มันมีสิ่งไหนบ้างที่ you คิดว่าน้องๆหรือคนที่สนใจงานด้านเนี้ยควรที่จะ expect ไว้ก่อนที่ you จะต้องเข้ามาที่เนี่ย
Be ready for change at any moment เพราะว่า e-commerce เป็น industry ที่ fast moving มาก ๆ แต่เราก็ต้อง keep an eye on competitor ตลอดเวลา plan you อาจจะเปลี่ยนภายใน 24 ชั่วโมง plan ที่ you ปูไว้ประมาณ 3 เดือน อาจจะเปลี่ยนกระทันหัน พรุ่งนี้ you อาจจะทำคนละอย่าง เราก็ต้องตามเทรนด์เราก็ต้องตามลูกค้าด้วย
you แชร์ให้ทุกคนฟังหน่อยก็ได้ว่าworking hours you ทำมันเป็นยังไงบ้างแต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่านี่มันก็คือขึ้นอยู่แล้วกับแล้วแต่คนแล้วแต่เนื้องานแล้วก็แล้วแต่ทีมด้วย
ก็ได้
ก็อยากจะ Alice เล่าให้ฟังหน่อยกันว่าyou ทำงานเป็นยังไงแบบเลิกกี่โมง
ที่ Shopee เรารู้สึกว่าเขา respect personal time มาก ๆ ก็คือทำงานครบ 8 ชั่วโมงก็เลิกได้เลย แต่มันจะมีบางครั้งอย่างเช่นใกล้ๆแคมเปญใหญ่แบบเราอาจจะต้องให้กับบริษัทมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นแคมเปญใหญ่เนาะงานก็จะหนักขึ้นในช่วงแคมเปญใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดว่า you ทำงานเสร็จก็จะไม่มีใครมายุ่งด้วย <laughs> เพราะทุกคน respect กัน แต่ก็จะมีนานๆทีว่าถ้าเกิดว่าระบบมีปัญหา หรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นที่เราไม่คาดคิด เราอาจจะต้อง take action บางอย่าง
พูดถึงตอนสัมภาษณ์งาน you เตรียมตัวยังไงล่ะเขามี process อะไรบ้างอะ
Interview ประมาณ 3 ครั้ง แล้วก็มี skills test skills test ก็จะเป็นพวก hard skill ในการใช้ Excel การใช้ VLOOKUP pivot table การดู data เบื้องต้นประมาณนี้ค่ะ Interview ก็จะมี 3 interview มี HR interview และมี interview กับ manager ที่ you จะ work with แต่ตอนนั้นเรามี 2 manager สัมภาษณ์ไป 2 รอบ ก็คือเขาจะถามพวกมีโดน case question แล้วก็ market sizing question ถ้าอยากจะทำที่ Shopee เราแนะนำว่าเตรียม case questions แล้วก็ Market sizing
คำถามสุดท้ายแล้ว Alice มีอะไรอยากจะฝากให้กับน้องๆ คนที่สนใจอยากจะทำงานนี้หรือไม่ว่าจะเป็นแบบการใช้ชีวิตในมหาลัยด้วยก็ได้
ถ้าเกิดว่าสนใจงานแนวนี้ แนะนำให้น้องๆ เตรียมใจว่า like anything can happen anytime and be confident in yourself that you're able to handle it and that you're able to adapt จริงๆ advice นี้มันสามารถใช้กับทุกงาน ในมหาลัยก็แนะนำให้ทำกิจกรรมเยอะๆ เพราะว่าเกรดมันไม่ใช่ทุกอย่าง ทุก interview ที่เราไปและเราติดงานก็คือไม่มีใครถามถึงเกรดเลย แต่เขาสนใจใน internship work experience และก็กิจกรรม
ขอบคุณ Alice มาก ๆ ที่มาแชร์เกี่ยวกับงาน Affiliate Marketing ให้กับทุก ๆ คนฟัง ถ้าใครมีคำถามอะไรนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลย เดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วก็มาถาม you อีกทีละกัน
ได้เลย
Thank you มากๆ
จ้ายินดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย